น,นี้เป็นน้ำพริกอันนี้เป็นทะเลอันนี้เป็นตีนไก่ชอบอันไหน,เ,น ids, เลือกอ ah ันไหนต้องกินให้หมดดูสิกุ้งมังกรเป็นเยอะเลยเบาทะเลดูเหมือนน่ากินเลยวันนี้ผมจะเลือกทะเลเอ้าทะเลไปไหนอะวันทํ่มาเปลี่ยนไปเลยปกติจำเนื้อไม่น่าเชื่อถือผมเลือกสอพีดีกว่าคนดูจริงจริงด้วยงั้นก็ได้กินตีนไก่ก็ได้ฮาฮาฮตีนไก่ มีติงไก่จินด้วยผมกินไก่คุณว้าวมีกุ้งมังกรด้วยฮู้ อย่างนี้กินยังไงอ่ะต้องกินให้หมด